กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องทุกคนบ่ว่าสิเป็นอยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะพี่น้องก็บ่เตียงขอกราบสบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนเด้อเนาะ มื้อนี้บ่เตียงก็สิเอาเงินไปให้ สาวนางพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเอ้ยนางเนาะอันนี้สาวนาง ก็คือบ่เตียงเอาคลิปลงอันมื้อก่อนนั่นแหละที่เพิ่นอยู่กับลูกสองคนเพิ่นนั่นพี่น้องแล้วก็ผัวเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ในเมืองหั่นเนาะ บัดนี้มีแม่มีอยู่ทางฝั่งไทยฝากเงินมาให้เพิ่นเพิ่นจะได้สังกะสีเห็นไหมพี่น้อง บ่เตียงก็ จำนวนเงินก็หกพันบาทเนาะ บ่เตียงก็สิเอาเงินเป็นเงินกีบให้เพิ่นประมาณสองล้านกีบพี่น้องเอ้ย บ่เตียงไปแลกเป็นเงินกีบเนาะ ก็โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่พี่น้อง โอเคเนาะไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิไปอัปเดตบ้านเอ้ยนางให้เบิ่งอีกว่ามันคืบหน้าไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือเฮือนสาวนางนั่นเองพี่น้องเอ้ย สบายดีสาวนาง
โดยสบายดี
สบายดีครับ สบายดีกันดู
สบายดี
นี่ยังสบายดีบ่เป็นอันนี้ มันก็ได้ปีหนึ่งพี่น้องเอ้ยคือลูก ลูกเพิ่นเก่าก็บ่คือคนลาวเนาะ พ่อมันเป็นแบบนี้บ่
โหเป็นคนดำ
พ่อคนดำอ้าวลูกบ่คือขาวพี่น้อง คือคนต่างประเทศต่างประเทศว่าซั่นเนาะ อืม เป็นได้ไดสบายดีอยู่ติสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ติ
โดยสบายดี
เอ่อ <laughs> วันนี้มีข่าวดีสิมาบอกนั่นแหละมี อันผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้ไปซื้อสังกะสีเฮือนเจ้าหั่นแหละเด้อ
โดย
<laughs> เพิ่นอยู่แม่อยู่ทางฝั่งไทยพุ่นแหละ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินกับหยังกินกับหยังครับ
กินกับ ขัวโครงไก่
อืม ได้กินแล้วบ่กินข้าวแล้วบ่
กินแล้วจ้ะ
<laughs> ชื่อหยังนะลูก
ชื่อน้องเหนือ
อืม น้องเหนือพี่น้องเอ้ยถ้าสมมุติว่าอันข้อยสิเอาเงินให้ไปซื้อสังกะสีนั่นไผสิเฮ็ดให้เจ้า
กะช่างหั้นแหละ
เออ
ช่างผู้มื้อนั้นแหละสิเฮ็ดให้
เออเออเออ แต่ฉันน่ะข้อยข้อยสิเอาเงินให้แล้วเจ้าเจ้าสั่งให้เพิ่นมาหาให้เด้อ
โดย
อยู่ในบ้านนี่แหละเพราะว่าเพิ่นก็รู้จักดีอยู่ดอกพี่น้องอยู่ในบ้านนี่เนาะ
โดย
ฮะอันนี้อยู่กับนี่มันบ่ฮ้อนบ่สองคนพี่น้องอยู่นี่แหละ
ฮ้อนแหละ
โอ้ย
อาศัยไปอยู่ตูบนำเพิ่นนั่นแหละ
อ
กลางเว็นกะ
ืม มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ใช่มื้อนี้
บ่
โอ้ บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเนาะเพราะว่า มันช่วงนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยโควิดระบาดเฮ็ดหยังก็บ่ได้อยู่บ้านนอกเราก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่ามันบ่มีเวียกมาให้เฮ็ด
บ่มีแนวเฮ็ด
อืม พ่อเพิ่งบ่ได้สิมานะครับ
ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้อยู่เนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นได้เฮ็ดงานอยู่บ่ใช่อยู่พุ่น
บ่
บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ด
อืม พ่อก็บ่ได้เฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย เอาโอเคแต่มื้อนี้บ่เตียงสิแวะเอาเงินมาให้เพิ่นเนาะพี่น้อง อันให้เพิ่นไปซื้อสังกะสีหั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่ะจำนวนเงินก็สองล้านกีบเด้อ
โดยขอบใจหลายๆเด้
เลยเมเพิ่นชื่อเมมีอยู่พังไทยเพิ่นแหละ
อ โดย
อ่าอันฝากอวยพรให้เพิ่นแหน่ขอบบุญขอบคุณเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดยขอบใจหลายๆเด้อขอให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งสาธุ
<laughs>
ขอบใจหลายๆโดยดีใจ
ดีใจอยู่บ่ <laughs> เคยมีคนให้อยู่บ่
บ่
เออเอ้ามันขาดได้หำเด้อ เก็บไว้ดีๆเด้อลูกเพิ่นกะ พี่น้องเอ้ยเอาเก็บไว้ซื้อสังกะสีได้อหำเด้อ
โดย
โอเคแล้วจ้ะมื้อนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายแวะเอาเงินมาให้แล้วก็เฮาก็สิไปต่อเนาะ
โดย
ค่อยไปต่อกันเด้อ
โดย
จ้าขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
โดย โดย
จ้า โอเคพี่น้องเฮาก็แวะเอาเงินมาให้เพิ่นแล้วเฮาก็สิไปอัปเดตเอ้ยนางเอ้ยเฮือนเอ้ยนางให้พี่ให้น้องเบิ่งต่อเนาะก็คือ เฮามาสองนางมื้อนี้ให้อันนี้นางน้อยอันนั้นนางใหญ่เนาะ โอเคพี่น้อง <laughs> พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนเอ้ยนางแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีนาง
สบายดี
<laughs> เฮ็ดหยังอยู่นี่ฮะ
เมื่อยก็ ตาก็ไปขุดจิหล่อมาแล้วกินข้าวแล้วเมื่อยนอน
บ่ คือจิรอมื้อนี้นะ
แม่น
ไปมาแล้วบ่นี่ฮะ
ว่า
เออจังแม่นดุมันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตเฮือนให้แหละให้พี่ให้น้องเบิ่งเพิ่นอยากเห็นใช้สร้างเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดบ่น่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นหยุดไปอันนั้นบัดนี้ค่ะเพิ่นหยุดไป
เพิ่นพักมื้อนี้อ๋อพี่น้องหั่นเด้
ไถนา กับเพิ่นสิให้เจ้าชื่ออันหมงแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเขียนให้
เออโอเค คือ นี่เนาะพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดขึ้นโครงได้หลายเติบแหละ พี่น้องเอ้ย เรือนเอ้ยนางยังแต่บัดนี้บัดเตียงสิไปสั่งสังกะสีมาให้เพิ่นเนาะ มามุงให้เด้เพิ่นขึ้นโครงไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ อันเด้ พี่น้องเนาะ แล้วแล้วข้างข้างหลังนี่ก็ก่อแล้วแล้วพี่น้องแล้วก็ยัง ยังแต่ทั้งหน้าทั้งหน้าแล้วก็ใส่สังกะสีแล้วก็ สาบบัดนี้เนาะ แล้วก็ใส่หน้าต่างหรือปล่องเยี่ยมอะไรพี่น้อง ก็ใหญ่เติบอยู่เลยพี่น้องเอ้ย อันเด้พอสมควรเนาะใหญ่พอสมควรนะพี่น้องเอ้ยโอ้ฝ้ายังอยู่เทิงเฮือนอยู่ตรงผุนหลังคายังมันตกที่หัวคนบ่
เขาลืมได้นะ
โอ้
เขาลืมเอาลงมาว่านนี่เขาพากันเมื่อละปะโลกเขาแนมอ้าวว่าจุดนี้ปะผ้าอยู่ในถุงผม
อือ
แต่ย่านแท้อันฝนตกเลยโย
นี่พี่น้องเฮชายก็ยังหลายอยู่เนาะเด้อพี่น้องเฮือนเอ้ยนางอัปเดตไปได้ที่ว่าประมาณจักเปอร์เซ็นต์ละ <laughs> ห้าสิบเปอร์เซ็นต์วะเออได้บ่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เตียงกะกะบ่ถึกเนาะจักได้จักเปอร์เซ็นต์แหละนี่ฮะก็ได้หลายเติบพอสมควรอยู่หั่นแหละพี่น้องเอ้ยนี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเราก็มีประมาณนี้แหละเดี๋ยวสิเข้าไปถามอีนางเพิ่นต่ออีก
สบาย
สบายดีนะใช่ล่ะนะ
มาเลยไม่ดีบ่าวมาดี
เฮ้ย มาชุดแดงบ่ป้าอีกแล้วชุดแดงนี่กุ้ยมักขนาดโอ
มักแห้งข้นาดยังว่าไปสบายวันนี้ไปฉีดยาเพื่อฮะ
ย สาวเสื้อแดงนะมันนี่ ฮะ
คอเพิ่นขึ้นคออมดานขึ้น ไปชุกฉลาวานนี่ฮะฉีดยา
อื ม เป็นหยังนะเพิ่นว่าเป็นหยัง
เพิ่นว่าว่าคออมดานมันขึ้นมันแบบมันมักขึ้นเลยเลย
มันคือหยังคออมดาน
จักก็ยังบ่ฮู้มันขึ้นเลยเลยเด้
ช่างเว้าแท้หาก็จะได้ยินและคออมดาน
มันแบบมันเป็นคอบาดคออันนั้นมันหนนะ
โอ
มันเคยเป็นเลยเลยกิน้น้ำเย็นแล้วขึ้นโลด
โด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 
ไปเรื่อยๆชักยาฮะขึ้นเย็นอันแบบกินเย็นบ่ได้จากดีอันนี้ก็กินเย็นได้ชองมือบ่แล้วก็โอ้ยชักยาบาดนี่ฮะไข่บดกินข้าวก็บ่ได้
อืม อืม
ไปฮอดแล้วเพิ่นก็ชักยาให้วานนี่ค่ะเรียนนี่เพิ่นเขียนไว้ให้เพิ่นว่าให้นบาเตียงมาสั่ง
อืมนี่เนาะพนักช่างเพิ่นเขียนไว้ให้อันไปซื้อสังกะสีบ่เนี่ย
แม่นทางทางลบทางอันหัน
สังกะสี แผ่นลูซิ่งพี่น้องเอ้ย
ตัวมงหันชิบอะไร
สามเมตรสามเมตรแปดแผ่น
ชีบ่
อันลบ
อันลบหัน
เจ็ด เมตร
แม่นเพิ่นเอาชัวเดียวเพิ่นว่า
อิหยัง อืมน็อตสองถุงสังกะสีหกแผ่นหกสองมันนี่มันมีสองสองแปดสิบหกพี่น้องแม่นบ่บ่เตียงเบิ่นมันมีเนี่ยสังกะสีมันมีหกเมตรหันแปดแผ่นเนาะแล้วก็สามเมตรหันแปดแผ่นก็พอดีเป็นสิบหกแผ่นพี่น้องเอ้ยเอ่อ
ดีแล้ว ตัวตัวลบหันเพิ่นว่าเพิ่นเอายาวเลย
อันลบนะเจ็ดเมตรแล้วก็แผ่นเดียวโอ้พี่น้อง
เพิ่นว่าว่าถ้า
ต้องไปสร้างอยู่ชิโน่พุ่นเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เออช่างอยู่พุ่นแล้วมันบ่มีได้แถวนี้ค่ะ
เอออยู่น้ำปั๊มน้ำมันดอกคูณหั่นเนาะเออเฮาฮู้อยู่บางหั่น
แม่ ก็หาบ่ฮู้แล้วยินเขาว่าบ่มีนะฮะ
เออโอเค เออเออเดี๋ยวจะไปสั่งให้เพราะว่ามัน บ่เตียงเอาสั่งแบบสังกะสีแบบตัวเป็นแผ่นดูซิ่งหั่นนะพี่น้องสังกะสีแบบมันเป็นอลูมิเนียมมันหนาเนาะมันตัวนั้นมันหนาแล้วมันแข็งแรงพี่น้อง เดี๋ยวเอามาใส่ให้เราแต่ว่าธรรมดาเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านนี่หลาย แต่ว่าก็บ่ได้เอามาธรรมดามาให้เราเอาตัวคักๆกันให้มันเน้นๆเนาะพี่น้อง ยิ่งใส่สังกะสีแล้วก็ก่อขึ้นไปแล้วก็เอาบานมาใส่กระสาบเนาะพี่น้องก็แล้วบัดนี้
ยังยังยังแต่บานเดียวนึงนะ
แล้วก็เทพื้นอ๋อยังบานฮะ
อันอันนั้นหันวงกบมันยังครั้งเดียว
อืม
บานหันกับเพิ่นว่ามีแล้วนั่นนี่ค่ะ
เออโอเคก็มีแล้วก็ ดีแหละเนาะพี่น้อง <laughs> เราก็สิได้เฮ็ดให้เราแล้วแล้วก็ให้มันได้อยู่ได้เช่าก่อนหน้าฝนนั่นแหละ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปอันพาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะข้างหลัง ที่เฮาอัน ซื้อให้เพิ่มให้แล้วหั่นพี่น้องเอ้ยลืมถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง เพราะว่าเราก็เฮ็ดหัวเรียบร้อยแล้วไวขนาดแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย เห็นดิ เนาะอยู่ข้างหลังเห็นดิ พี่ พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ข้างหลังพู นี่เราเห็นหัวไว้แต่ก่อนมันเป็นแต่พี่น้องเห็นคลิปเอาเตียงตอนมาซื้อแล้ว พี่น้องจะเห็นเนาะว่ามันเป็นป่าแบบนี้นะพี่น้อง หกหกเนาะ หกขนาดได้แต่ก่อนนะเป็นป่าไปใช่แล้วก็ทางแบบนี้นี่ นี่ เราเห็ดแป๊บเดียวเนาะบ่ได้มามือสองมือเราเห็ด แปลนเฉยพี่น้องโอ้ ยอมรับไปนางนี่แน่นอนขนาดพี่น้องเลยกูมันนี่ดีเนาะ เออ พี่น้อง โอ้นั่นคอกไก่เรา นั่นก็เฮือนเรา <laughs> คักคักคักพี่น้องเลย นี่นอนดีๆนะดูมันแห้งอยู่ โอ้ มืดฝนนะพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ฝนที่ตกอีกไปชักเนาะโอ้บ่เตียงก็จะพากลับก่อนแน่นี่พี่น้องเอ้ย เวลาเราก่อนเนาะเพราะมันย่านฝนตกได้บ่เตียงก็ได้ เอารถใหญ่มาอยู่แต่ว่ามันก็ลำบากเนาะเวลาเฮาขับพี่น้องเอ้ยมันเปื้อเปื้อนทางบ้านเฮาพี่น้อง <laughs> แปลนไว้ดีเนาะ อ่า เป็นเห็ดแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย ถือว่าสุดยอดเดี๋ยวเราเป็นนางนี่ดุมันแห้งนี่พี่น้องเอ้ยแป๊บเดียวมาบางหันซื้อแล้วบางหันยัง ปักหกหนึ่งเนาะพี่น้อง
อันนั้นเลยเสียไว้มันแปลนี่แหละจะปลูกที่หากกไม้มาปลูกน้ำ
เออ
ที่หาเอากกกล้วยกกหยังมาปลูกใส่ทางหลังบ้านก็ได้ใส่ใบมัน
เป็นได้บัดนี้ความรู้สึก ใกล้สิเป็นเป็นจริงได้บัดนี้ความฝัน
ดีใจแห้งเลยจังวันฮู้ชึกเออวันแม่นอะไรได้บ้านนี้
ใกล้เลย จัก เออ คือสิบ่แม่นแต่ความฝันแล้วบัดนี้เห็นขนาดนี้เนี่ยเนาะ
ว้า แม่นอะไรวะ ยังจบอยู่แม่นอะไรเลยวันนี้ฮะ
แม่นแหละแม่นแน่นะบ่ครับแม่นบ่แม่นก็ลองให้ล่าแล่นหัวชนมึงดูเจ็บอยู่บ่
เป็นความจริงเลยจะมานำมาเตียงโอ้ยค่ะ
แม่นบ่แม่นบ่เฮือนอีหล่าว่าดิแล่นหัวชนมันก็น่าว่า แต่ก่อนแต่ก่อนมีแต่ เว้ากันไว้ซื่อๆเนาะยังมันยังบ่เห็นเป็นรูปเป็นร่างอันนี้ก็พี่น้องเห็น
แม่
เนาะก็ถือว่า ได้จักประมาณจักได้จักเปอร์เซ็นต์เนี่ยบ่เตียงก็ เดาบ่ออกพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่ามีแต่อันเพิ่นอันนั่นจะชื่ออันเขามาชงตะมงมงแล้วแล้วเพิ่นก็ เอาวงกบใส่ทางนี้เพิ่นก็สาบเลยแบบนี้ค่ะเพราะว่ามันบ่เหิงเขาเฮ็ดหลายคนเด้
อื ม อืม
สี่คนห้าคน บ่เหิงนะ
เดี๋ยวจะไปสร้างสังกะสีมาให้เพิ่นอีกแล้วพี่น้องเนาะ
ราคาแต่ตอนนั้นแหละมามองอย่างว่าเป็นความจริงแล้วไม่ได้ดีใจ <laughs> ได้ยันพ่อใหญ่ใจดียันแม่ใหญ่ใจดีกันนำบ่เตียงนำก็สิว่าฮะได้เบิด
เออแม่แม่
<laughs> ก็บ่ได้บ่เตียงก็บ่ได้อันนั่นเลยยังว่า
แต่ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นนั่นแหละเนาะเพิ่นเพิ่นก็ช่วยดีรอพี่น้อง
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งอย่ามาขอกับขอขอบคุญขอบคุณน้ำเพิ่นเพิ่นก็ซอยอลีบ่เตียงก็ซอยคอยอลี ได้เบิดคู่คนเนี่ยว่าบ่เตียงคือกัน ให้อยู่ดีมีแห้งพร้อมกันคอยสิอวยพรให้กับแม่ใหญ่ใจดีพ่อใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาให้เฮ็ดเฮือน
โดย
ขอให้สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้มีแต่อายุควันยืน ให้อันนั้น หาเงินหาคำก็ขอให้ได้กว่านี้อีกบ่เตียงก็ให้ตลอดปลอดภัยไปมาใช่ก็ได้ ให้เจ้าเจริญหุ่งเหืองต่อไปเด้อไม่ใหญ่ใจะดีกับบ่เตียงพร้อม
โดย
เบิดทุกคนที่ฝากเงินมาให้นี่ค่ะนอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อบ่เตียงเอ้ย
โดย สาธุ โดยสาธุเนาะอีนางก็คือกันนั่นแหละเนาะให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือกัน รวมถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ได้ช่วยสนับสนุนเนาะกับความฝันด้วยนางเพิ่นก็ใกล้สิเป็นจริงเข้าไปเต็มที่แล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาโอเคถ้าบ่าวขอตัวกลับก่อนนะนางวันนี้ สบายดีก่อนบ๊ายบายก่อน
บายดีแม่ละ บายไว้ อืมสบายดี
โดยโอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็บ่เตียงก็ได้อัปเดตให้เบิ่งแล้วก็เอาเงินให้สาวนางเนาะแล้วก็ อันได้ อัปเดตเฮือนไอ้นางให้เบิ่งแล้วว่ามันไปฮอดไสแล้วพี่น้องก็ใกล้แล้วแหละพี่น้องเนาะ ความผ่านก็ใกล้สิเป็นจริงเข้ามาเต็มที่แล้วแหละพี่น้อง แล้วก็โอเคเนาะอ่าก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณนั่นแหละผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทั้ง ต่างประเทศหรือว่าอยู่ทั้งอยู่ไสก็แล้วแต่ที่เพิ่นสนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ว่าทางฝั่งไทยแล้วก็ทั้งอยู่ทั้ง ยู เอส เอ พี่น้องแล้วก็อยู่หลายๆประเทศที่รวบรวมเงินมาเนาะ ไปสร้างเฮือนสร้างชาติให้เพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แล้วก็มีเจ้าภาพใหญ่ใจดีผู้รักผู้หนึงเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ออกชื่อนะพี่น้องแต่เฮาก็ออกบ่ได้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านเด้อที่ได้ส่งเงินส่งคำมาให้สนับสนุน ให้เอาเตียงเอาเงินมาให้ แบบ ทั้งผู้ทุกข์ผู้ยากแล้วก็ แบบช่วยเอ้ยนางเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านดงบะเงี้ยวนี่เนาะ ก็ก็ขอเพราะว่าเอ้ยนางเพิ่นก็ เพื่อได้มาจนทุกมื้อนี้แล้วก็ขอพี่พ่อน้องเนาะขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตเด้อขอให้เจ้านอนหลับไปได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนขอให้เจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตขอให้มาจังใดขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมาเตียงกะขอตัวกลับก่อนบัดนี้มันมืดฝนเนาะผู้ ฝนก็สิมาแหละพี่น้องเอ้ย ยันฝนตกห้ามทางแล้วก็มันยากพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่เตียงสิจบคลิปไปเพียงเพียงซ้ำนี้เนาะขอ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง